สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมอัพครับคลิปนี้ก็ตามสัญญานะครับผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการเทรดหุ้นซิลลิ่งให้ได้ดูกันนะครับในเคสของคลิปนี้นะครับจะเป็นหุ้นธนาวันที่ปิดลิ่งผมไม่ได้เทรดนะครับได้มาเทรดวันอีกวันหนึ่งซึ่งการเทรดหุ้นลิ่งเนี่ยเราต้องดูว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยมันเปิดย่อหรือว่าเปิดเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเปิดย่ออยู่ข้างล่างจะมีแผนอย่างไรนะครับแล้วถ้าเปิดเด้งจะมีแผนอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ มาดูที่กราฟของตัวธนากันเลยนะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะภาพรวม time frame day นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน วันที่ตัวธนาปิดลิงนะครับคือวันนี้วันที่7นะ วันนี้เขาปิดลิงแบบนี้นะครับเวลา หุ้นติดสแกนมานะครับที่ผมเอาไปทำในรายการหุ้นเด่นเนี่ยผมจะพาไปดู time frame เล็กเลยว่าเอ้ยจังหวะเนี้ยมันปิดลิงนะมันมีคลื่นย่อยให้ได้เล่นไหมนะครับถ้ามีคลื่นย่อยเราจะเห็น stop loss นะครับแต่ถ้าเราไม่ดู time frame เล็กเราดูแค่ time frame day อย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่เห็น stop loss เลยเพราะว่ามันเป็นแท่งเขียวยาวขึ้นมาแบบนี้ stop loss เราจะอยู่ลึกมากๆนะครับ มันไกลเกินไปไม่คุ้มเสี่ยงแน่นอนครับทีนี้ไปดู time frame เล็กนะครับอย่างตัวอย่างของผมเนี่ยจะดูที่ time frame 5 นาทีนะครับ5 นาทีจะเห็นว่าราคาที่เขาปิดลิงคือ3.30 บาทตรงนี้นะ และก่อนที่เขาจะปิดลิงนะครับเขามีการทำราคาขึ้นมาค่อนข้างสวยมีขึ้นมีพักมีทะลุ มีพักมีทะลุ แบบนี้ครับเราจะวางแผนการเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันมี stop loss นั่นเองนะเทคนิคการตั้ง stop loss ก็จะตั้งตาม Dow Theory เลยครับเหมือนที่ทางช่องเราได้พูดถึงบ่อยๆนะครับ เนี่ยเวลามีราคาทำ high ใหม่นะครับเราก็จะใช้ low ก่อนหน้าเป็น stop loss นะครับถ้าราคาทำ high ใหม่ขึ้นไปอีกเราก็จะใช้ low ก่อนหน้าเป็น stop loss เช่นเดียวกันกับกรณีล่าสุดของธนาใน time frame 5 นาทีครับเราก็ใช้บริเวณ 2.9 เป็น stop loss นะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมก็ใช้ตรงนี้เลยนะ และวันถัดมาครับราคาของธนาเนี่ยเปิดย่อนะครับทุกคนเปิดย่อลงมาคือปกติหุ้นลิงเนี่ยเขาชอบเปิดกระโดดขึ้นใช่ไหมถ้าเปิดกระโดดขึ้นนะครับผมก็จะมีการรอทรงคลื่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวางแผนการเล่นถ้าเขาเปิดกระโดดขึ้นไปไกลมากๆครับปกติปิด 3.30 นะไปเปิดอีกทีหนึ่ง5 บาทสมมุตินะตรงนี้เปิดที่5 บาทนะครับผมก็จะเฮ้ยมันโดดมาไกลแล้วว่ะโอกาสจะไปต่อก็น้อยนะครับถ้าย่อลงมาผมก็ไม่เล่นหรอกนะแต่ถ้า ปิด3.30 บาทแล้วเปิดที่3.40 บาทอย่างเงี้ยโหนี่สวยเลยครับถ้าเปิด3.40 บาทปุ๊บแท่งย่อลงมาเนี่ยผมจะหาโอกาสในการวางแผนการเล่นเลยเพราะว่ามันไม่ได้ไกล stop loss นั่นเองนะครับจุดสำคัญก็คือดูว่าราคาไกล stop loss หรือเปล่าเวลาเปิดโดดขึ้นนะครับแต่ถ้าเปิดลงโอ้โหนี่เข้าทางเลยครับถ้าเปิดลงและไหลลงมาใกล้ๆ stop loss นี่เป็นจุดที่ดีมากโซนนี้นะครับจังหวะที่ผมซื้อนะน่าจะเป็นโซน3 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูเนี่ยตรงนี้ฮะ ช่วงที่ผมซื้อนะครับเข้าพอร์ตมาแล้วนะครับ 50,000 หุ้น ผมตั้ง bid รอที่ 3 บาท เพราะว่าตอนนั้น bid มันไม่ค่อยมีนะ bid มันวางแบบโดนเทออกมาปุ๊บแล้วก็เติมนิดๆหน่อยๆครับเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ผมก็เลยตั้งซื้อที่ 3 บาท และวาง stop loss ที่2บาท90นะครับตามกราฟเลย จะเห็นว่าผมเสี่ยงประมาณ 5 ช่องนะครับ เพราะว่าในเกมนี้ผมมองว่า เอาละผมต้องได้ high ละเพราะเปิดย่อมาแบบนี้นะครับ high ต้องไปถึงละ ต้องจบในวันด้วยนะ <laughs> นะก็เลยคิดว่าstop loss 5 ช่องไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าถ้าราคาไปถึง high ได้ RR ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ดีนะครับ นะ5ช่องผมก็เสี่ยงช่องละพันเท่านั้นเองนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เสี่ยงช่องละพันก็หมายความว่า ถ้าเราซื้อที่ 3 บาท ราคาลงมา2บาท98 เราจะติดลบ 1,000 บาทนะครับ ถ้าลงมาที่2บาท96นะครับ เราจะติดลบ 2,000 บาท แล้วก็ถ้าลงมาที่2บาท94นะครับ จะติดลบ 3,000 บาทนะครับ นี่คือเสี่ยงช่องละพันแต่ถ้ากลับกันราคาวกกลับขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้บวก แต่ช่องแรกนี่บวกไม่ถึงพันนะ เพราะว่ามีค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ ก็อาจจะบวกประมาณ 800 นะครับ ช่องที่2ที่จะเป็น 1,800 นะครับ 2,800 3,800 4,800 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนั้นผมน่าจะเสี่ยงช่องละพันแหละที่ผมจำได้นะครับ <laughs> เสี่ยงไม่เยอะนะ ช่วงที่ตลาดยังไม่ดีนะครับ แล้วก็ผมก็คีย์ซื้อไปละช่วงประมาณ 10โมง13 นาที คือรอให้ราคามันยืนซะก่อนนะครับ ลงมา 3 แท่งติดเลยนะ 10นาฬิกา5นาทีครับ แล้วก็มีการงัดขึ้นช่วงประมาณ 10นาฬิกา10นาที แล้วผมก็เริ่มคีย์ซื้อรอตอนที่ราคามันพักตัวลงมาที่ 3 บาทนะครับ ก็ได้ทุน 3 บาทถือว่าดีมากนะ ใกล้ stop loss ครับ และหลังจากนั้นครับ ราคามีการตวัดขึ้นมาแท่งนี้เลย แท่งเขียวนะครับ เวลาประมาณ 10:25 นาทีโซนนี้เนี่ยถ้าเป็นสาย day trade นะครับ ก็อาจจะออกไปแล้วนะครับ day trade แบบเร็วจ๋าๆเลยนะ ลงมารับปุ๊บนะครับ สัก2บาท96 2บาท94เนี้ยถ้ารับทันนะครับ มันลงมาแป๊บเดียวนะ แล้วก็ตวัดขึ้นชุดนี้ก็น่าจะได้ขายแล้ว เพราะว่า bid offer มันชัดเจนนะครับว่าตรงนี้น่าจะใช้เป็นแนวรับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูนะครับ ช่วงที่ราคาก่อนที่จะขึ้นไปถึงประมาณ3บาท10นะ หลังจากที่ผมซื้อนะครับ ราคามันก็เริ่มพักตัว โซนนี้ฮะ2บาท98นะครับ เห็นไหมโดนเท2บาท98ตะกี้นี้มีอยู่ 350,000นะครับ โดนเทลงมา ลักษณะแบบนี้นะครับ ลงมาเล่นใกล้ stop loss ละ stop loss คือ2บาท90ที่ผมให้ไว้ใช่ไหม แต่ถ้าราคามันจะไม่หลุดนะครับ มันจะไม่เกิดแรงขายอย่างต่อเนื่อง ตะกี้ลงมาที่2บาท96แล้ว อยู่ที่ 555,200 หุ้นนะครับ ไม่เกิดการ panic sell ครับทุกคน นิ่งกริบเลย นะ ไม่ได้ panic sell ต่อกัน คือถ้า2บาท98โดนเทปุ๊บนะครับ แล้วเกิด panic 2บาท96ก็จะโดนเทลงไปอีก เคสแบบนี้มีให้ดูในหุ้น TLI นะครับที่อาจารย์พืชทำ short ให้ได้ดูกันนะลองไปย้อนดูได้นะครับช่วงที่ราคาหลุด 15บาท90 ราคาไหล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 ลงเรื่อยๆเลยนะครับแป๊บเดียวครับมายืนที่ 15บาท50 เลยนะครับนั่นคือเกิดการ panic นะครับที่แนวรับพอหลุดแนวรับปุ๊บเขาจะรีบเทขายกันออกมาแต่ในกรณีธนาครับไม่กระดิกเลยครับแนวรับคือ 2.90 นะครับลงมา 2.96 ก็ยังเฉยๆไม่มี panic sell ตามมานะครับ ดูนิ่งมากนี่คือ bid offer แบบนิ่งนะฮะ ที่บริเวณใกล้ๆ stop loss นั่นเอง bid offer ก็วางไม่หนานะครับแล้วก็ไม่บางนะเท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้ก็สามารถวางแผนเก็งกำไรได้เลยนะครับถ้าเจอหุ้นที่ใกล้ๆ stop loss แล้ว bid offer มันไม่ได้ panic แบบนั้นนะ หลังจากที่ลงมาแช่ที่ 2.96 2.98 แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีการซื้อกลับมีการดึงกลับที่ 2.98 นะครับตอนนี้ offer ไม่ค่อยเติมละมีแค่แสนกว่าหุ้นนะครับพอเติมกลับขึ้นมาปุ๊บนะครับ ราคา 2.98 นะครับก็จะเริ่มถ้าอยากให้ขึ้นนะ 2.98 จะเริ่มเติม bid แบบนี้ นะครับแต่ต้องเติมเยอะกว่านี้ถ้าเติมน้อยแบบนี้จะขึ้นยากนะ สักพักหนึ่งก็เริ่มไล่แล้วฮะเริ่มไล่เติมขึ้นมาเป็น 200,000 ละแบบนี้ก็เห็นได้ว่าอ๋อโซนเนี้ย ไม่เกิดการ panic sell นะมีการทดสอบแรงขายแล้วมันไม่หลุดนะครับมันไม่ลงแรงแล้วก็มีการเติมกลับขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่คุณต้องดูกราฟประกอบด้วยนะถ้าไม่ดูกราฟประกอบเนี่ยคุณมาดูแค่ bid offer นี่ยากนะครับ เราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นแนวรับนะครับ ทีนี้ราคาก็เริ่มกำลังตวัดเริ่มไล่ขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะขึ้นไปถึงประมาณ3บาท10เลย นี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเวลาราคาลงมาเล่นใกล้ๆแนวรับนะพยายามฝึกดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับถ้ามันไม่เกิดการ panic sell นะครับแล้วก็มีการเติม bid นะครับเรื่อยๆหรือว่าไม่มีแรงขายเลยในช่วงใกล้ๆ stop loss นะครับมันมีโอกาสที่ราคาหุ้นจะเด้งกลับขึ้นไปเนาะ เมื่อสักครู่นะครับก็เป็น bid offer ในช่วงประมาณ3แท่งนี้นะครับ 3-4 แท่งนี้ที่เขารับกันอยู่นะครับแล้วก็ดันราคากลับขึ้นมายืนที่2บาท98 แล้วก็3บาทได้นะครับช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงการไล่ราคาครับไล่ขึ้นมาช่วงประมาณ 10:25 น.เนาะที่พูดไปถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะมีการไล่ราคาให้ดันกลับขึ้นมาถึง3บาท10เลยทีเดียวเดี๋ยวไปดู bid offer กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงช่วงไล่ราคานะครับ โซนนี้ครับหลังจากที่ ตั้งรับเรียบร้อยแล้วนะครับ โซนนี้ดันกลับขึ้นมาครับก็มีการรวบ3บาทขึ้นมาแล้วก็มีการเติมครับถ้าราคาจะขึ้นได้เร็วๆนะครับก็ต้องมีการรวบขวาแล้วก็พอราคาจากฝั่ง offer ย้ายมาอยู่ฝั่ง bid ครับก็ต้องเติม bid ด้วยนะฮะเติม bid บ่อยๆเติม bid เยอะๆนะครับเพื่อดันราคาขึ้นไปคือมันเป็นการเรียกแขกแหละถ้าเห็นราคาขึ้นแล้วมีการเติม bid นะครับหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีคนมารับอยู่นะมันมีคนเฝ้าอยู่นะเราก็สามารถซื้อเก็งกำไรตรงนี้ได้นะครับหลังจากที่เราเห็นโซน 96 ไม่เกิด panic sell นะครับราคาก็ถูกดีดกลับขึ้นมาเดี๋ยวดูนะว่าเขาไล่กันขึ้นไปยังไงนะครับ เรียบร้อยครับตะกี้3บาท2สตางค์ใช่ไหมโดนซื้อไปนะครับ ตอนแรกๆอยู่ประมาณ 400,000 นะครับ 496,600 หุ้นนะครับ แล้วก็ ถูกรวบไปนะครับ แป๊บเดียวหมดครับ แล้ว3บาท2สตางค์มาอยู่ฝั่ง bid นะฮะ ทีนี้ก็ดูกันครับว่าจะเติมเร็วหรือเปล่า เติมขึ้นมาแป๊บเดียว 50,000 แล้วนะ ชุดนี้นะครับ เติมขึ้นมา 60,000 ครับ ไม่โดนแรงขายเท่าไหร่อ่ะนะ แสดงว่ายังอยากขึ้นอยู่ครับแป๊บเดียวเติมมา 260,000ละ ทีนี้มาดูฝั่ง offer ครับ ก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้3บาท4สตางค์ช่วงแรกๆอยู่ที่ประมาณ 150,000ใช่ไหม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะโดนรวบไปนะครับ จะโดนซื้อไป น่าจะเรียกแขกได้นะ ระยะหนึ่ง เรียบร้อยครับ3บาท4สตางค์หมดแล้วฮะ ทีนี้จะมี3บาท6สตางค์3บาท8สตางค์แล้วก็3บาท10สตางค์นะครับ ดักอยู่ที่ 450,000 400,000 แล้วก็อีก 595,000 หุ้นนะครับ แต่ถ้าจะขึ้นได้ฝั่ง bid ต้องไม่ลดต้องเติมตลอดนะครับ ถ้าไม่มีการเติมราคาก็โดนขายลงมา คนที่เก็บกำไรมาจากด้านล่างก็อาจจะขายใส่เรื่อยๆเพื่อเช็คแรงเติมของเจ้ามือนะว่าเติมดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเติมไม่ดี <laughs> เขาปล่อยของเสร็จปุ๊บมันก็ร่วงลงมาแปลว่าไม่มีคนเฝ้านะครับ แต่ว่าถ้าเติมดีๆหน่อยเนี่ยเขาเทใส่ปุ๊บนะครับ ก็อาจจะขึ้นต่อได้อีกนะ ก็ไปดูต่อครับว่าเป็นยังไง3บาท6สตางค์400,000กว่าหุ้นนะครับ แป๊บเดียวครับ หมดแล้วครับ เห็นไหม เรียบร้อยครับ3บาท6สตางค์ย้ายมาอยู่ฝั่ง bid ครับ เดี๋ยวดูต่อเลย3บาท8สตางค์400,000กว่าหุ้นครับ ก็แป๊บเดียวครับ หมดแล้วฮะ3บาท8ปุ๊บ ย้ายมาอยู่ฝั่ง bid แล้วก็เติมด้วยนะ350,000นะครับ อันนี้ก็เติมเร็วแต่ว่า จะเห็นว่าช่วงนี้เริ่มมีฟันหลอแล้ว3บาท4ตังค์3บาท2ตังค์ฮะเริ่มฟันหลอแล้ว <laughs> ไม่มีการเติมนะฮะแต่เราก็โฟกัสแค่ด้านบนก่อนนะฮะช่วงนี้นะครับ เนี่ยโซนนี้ ทีนี้มาดูฝั่ง3บาท10ครับ ตรงนี้แท่งเทียนของช่วง3บาท10เนี่ยเหมือนจะไม่ยอมให้ผ่านนะเหมือนจะเป็นแนวต้านในวันนั้นเลยนะครับ3บาท10ก็มีการดันมีการเติมนะครับ คือซื้อเสร็จแล้ว แต่ก็มีการเติม offer เข้ามาเรื่อยๆครับ ไม่ยอมให้ผ่าน นะครับทำให้ราคาร่วงกลับลงมานะดูนะ3บาท10ไม่ผ่านครับ500,000คือแรงซื้อน้อยมากนะครับ แล้วก็พอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บ3บาท8ก็โดนเทครับ แล้วก็เรียบร้อยครับหมดละนะ <laughs> หลังจากนี้ราคาก็ลงแล้วครับ ผมก็เลยไม่ได้เอาคลิปมาให้ดูกันต่อนะครับ มันจะนานเกินไป แท่งที่เขาสู้กันเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ไล่ราคาขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ คือถ้าเรามองออกว่าไอ้ช่วงที่ย่อลงมาเนี่ยมันมีการยืนแล้วนะ มันไม่เกิดแรงขายแล้วนะ เราสามารถเข้าไปซื้อได้ตั้งแต่ช่วงที่พักตัวด้านล่างเลยนะครับ ที่มันอยู่ใกล้ stop loss ที่2บาท90 หลังจากนั้นก็ take profit ได้เลยเมื่อราคาวิ่งกลับขึ้นมา ประมาณ 3-5 ช่องตามที่เราพอใจ สมมุติเราซื้อ 3 บาทเราก็อาจจะขายที่3บาท8หรือว่า3บาท10 ก็ได้นะครับโซนนี้ไล่ขึ้นมานะแค่นี้เองฮะเวลาเก็งกำไรแบบ เร่งด่วนนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายตรงนี้นะบอกเลยว่าไม่ได้ขาย <laughs> เพราะว่าเล็งไว้ด้านบนจริงๆฮะเล็งไว้3บาท30จริงๆนะก็เลยไม่ได้ขายครับก็เลยรอคือวัดใจเลยถ้าลงมาหลุดก็ cut ครับยอม cut loss แต่ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสจะได้ขายด้านบนกำไรก็ค่อนข้างเยอะนะครับและจบวันนั้นไปก็เนี่ยฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับขึ้นมา test 3บาท10อีกรอบนึงแล้วก็มี overlap ขึ้นไป3บาท14ครับตรงนี้เลย แล้วก็จบไปนะฮะผมก็ต้องถือข้ามวัน <laughs> นะลงมาปิดที่3บาท4สตางค์ครับหลังจากที่จบวันที่8นะครับนะเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ได้ถือข้ามมา ถือข้ามเสาร์อาทิตย์มาเนาะแล้วก็มาเจอวันที่11นะครับอันนี้ผมมาขายแล้ว ขาย3บาท16ครับ เหตุผลที่ขายเพราะว่าผมมองว่าเกมมันน่าจะเปลี่ยนละคือเขาน่าจะเล่นก็น่าจะเล่นกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเขาไม่เล่นเขาต้องสร้างคลื่นใหม่ผมก็เลยรอขายด้านบนเลยเพราะว่าใน bid offer เนี่ยตรงนี้นะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาผมเห็น3บาท16นะครับมีการวางที่ประมาณ1ล้านนะครับมีวางขวางไว้ตรงนี้เลยก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านครับก็เลยขายไปที่3บาท16ครับสรุปได้กำไรมา 7,647 บาทนะครับได้กำไรมาทั้งหมด8ช่องนะครับความเสี่ยง risk 5 ช่องนะครับ risk 5 ช่องเนาะได้กำไร8ช่องนะครับเป็น profit มา8ช่อง แต่ได้ไม่เต็ม 8,000 เพราะว่าอะไรครับหักคอมมิชชั่นครับ โดนคอมมิชชั่นหายไปนั่นก็เลยเหลือ 7,600 บาทนะครับ และหลังจากที่ผมขายไปนะครับเขาก็มาเล่นกันอีกทีหนึ่งวันที่ 12 นะครับลากไปจนถึงแนวต้านที่ผมคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกว่าอยากได้โซนนี้นะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็ นิดหน่อยนะฮะเสียดายนิดหน่อยแต่ก็เราได้กำไรเราขายโซนนี้ไปช่วงนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะสะสมกำลังและเล่นกันใหม่เมื่อไหร่นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแชร์ไอเดียการเทรดหุ้น ceiling นะครับหุ้น ceiling แบบนี้คือเปิดย่อนะครับไม่ได้เปิดขึ้นนะถ้าเจอเคสของการเปิดกระโดดขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกันแชร์กันไปเยอะๆนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าอ๋อการเทรดหุ้น ceiling ที่มันเปิดย่อลงมามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยใช่ไหมถ้าเราสังเกตเป็นนะครับเราดู bid offer พอได้เราดูแรงซื้อแรงขายได้นะครับเราจะไม่มีการตื่นกลัวแต่อย่างใดมีแต่การวางแผนแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือการทำ MM ครับเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นนะครับถ้าขาดทุนนะครับก็โดนในจำนวนที่เรารับได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ทำ MM เวลามันหลุด low ลงไปอย่างเงี้ยเราก็จะขาดทุนหนักจนเราไม่กล้า cut loss ก็ติดหุ้นไปอีกนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมารับนะก็ฝากเป็นแนวทางดีๆให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับเอาไปศึกษากันต่อนะแล้วก็โฟกัสตลาดดีๆครับโฟกัสหุ้นรายตัวชอบเก็งกำไรแบบนี้ก็พยายามหาหุ้นลักษณะแบบนี้เพื่อมาเก็งกำไรนะครับตลาดหุ้นมันก็ไม่ได้เล่นท่าใหม่มากนะฮะก็จะวน loop กันไปบางทีก็กลับมาท่าเดิมบางทีท่าเดิมใช้ไม่ได้หลุด low ก็ต้อง cut บางทีท่าเดิมกลับมาใช้ได้อีกเราก็เก็บกำไรจากช่วงนั้นให้ได้เยอะๆนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับก็ขอให้ดูคลิปอย่างมีความสุขนะครับในช่วงวันหยุดนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ